สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอรีวิวกระเป๋าอีกแล้วนะคะก็จะเป็นกระเป๋าใบใหม่นะคะที่โชว์เพิ่งจะได้มาไม่นานนี้นะคะก็คือจะเป็นของเอ่อยี่ห้อ Elysees นั่นเองนะคะก็กระเป๋าของแบรนด์ Elysees เนี่ยโชว์เคยมีแล้วหนึ่งใบนะคะโชว์เอ่อเคยทำเป็นคลิป What's in my bag ไปแล้วด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยเดี๋ยวโชว์จะลิงก์คลิปวิดีโอไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะคะก็สำหรับแบรนด์ Elysees เนี่ยคือเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็เป็นแบรนด์ของคนไทยคือคนไทยเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็ออกแบบเองผลิตเองนะคะทที่เมืองไทยแต่ว่านำนำเข้าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยจากต่างประเทศฉะนั้นคุณภาพที่เขาทำออกมาโชว์รู้สึกว่าเป็นคุณภาพที่ค่อนข้างดีนะคะถือได้ว่าเทียบเคียงกับเอ่อ luxury brand ได้เลยนะคะก็ก็ออกแบบมาก็สวยทันสมัยด้วยนะคะสำหรับโชว์เองใบแรกที่โชว์ซื้อเนี่ยโชว์ค่อนข้างชอบนะคะก็เลยแต่ว่าใบนี้จะเป็นใบที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะก็เนื่องจากว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะที่ที่ทางแบรนด์เพิ่งจะออกตัวมาชื่อว่ารุ่นเอ่อ The Newbury นะคะก็จะเป็นออกแนวคลัชนะคะเป็นใบเล็กๆที่สามารถที่จะถือออกงานได้แล้วก็ลักษณะของหนังเนี่ยจะเป็นผลิตจากหนังวัวแท้นะคะคือใบแรกที่โชว์ซื้อจะเป็นหนังอีกแบบหนึ่งนะคะจะไม่ใช่หนังแบบนี้นะคะแต่ว่าโชว์จำชื่อหนังไม่ได้นะเดี๋ยวโชว์จะขึ้นชื่อไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ ลักษณะเป็นหนังวัวแท้เลยนะคะในส่วนของกระเป๋านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของกระเป๋ากันนะคะขนาดของกระเป๋านะคะโชว์วัดขนาดมาให้ทุกคนได้ดูกันก็คือ ในส่วนของความยาวของกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะแล้วก็ส่วนสูงตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ความกว้างของฐานกระเป๋าก็จะอยู่ที่ประมาณแปดเซนติเมตรนะคะโชว์วัดมาให้เพราะว่าเผื่อว่าใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะแล้วแบบสนใจอยากจะสั่งอะค่ะก็คือว่าเวลาที่เราดูรูปอะค่ะคือเราจะกะกระเป๋าไม่ถูกว่าเออขนาดของกระเป๋าจะประมาณไหนอะไรยังไงถูกไหมคะฉะนั้นโชว์เองก็เป็นเนาะเวลาที่เห็นในรูปแล้วโชว์ก็กะไม่ถูกว่าเออกระเป๋ามันไซส์ใหญ่ มองตาเปล่าโชว์ก็คิดว่าเขาใบเล็กกว่านี้แต่พอมาเห็นตัวจริงเรารู้สึกว่าเขาใหญ่กว่าที่คิดอะไรประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ ขนาดของกระเป๋านะคะแล้วก็ในส่วนของเอ่อรูปลักษณ์นะคะก็คือเขาจะเป็นใบที่มีสายมาให้นะคะเป็นสายที่ยาวที่สามารถที่จะสะพายข้างได้สะพายเฉียงก็ได้นะคะเอ่อสามารถปรับระดับได้อยู่ตรงตรงนี้นะคะคือจะเป็นสายหนังแล้วก็ลักษณะของ หมุดนะคะที่เราสามารถที่จะปรับเลื่อนได้นะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้กระเป๋ามันยาวกว่านี้ นะคะรู้สึกว่ากล้องจะไม่โฟกัส ประมาณนี้ นะคะแต่ว่าตัวโซ่เนี่ยคือจะไม่สามารถปรับได้นะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะก็คือจริงๆสายเขาสามารถถอดได้เนาะเพราะว่าเขาจะมีห่วงอยู่ตรงนี้นะคะที่ถ้าเกิดว่าไม่อยากแบบสะพายก็สามารถที่จะถอดออกได้ นะคะ นะคะในส่วนของกระเป๋าเขาจะมีสายมาให้สองสายนะคะก็คือจะเป็นสายยาวสายนี้นะคะแล้วก็ เป็นสายสั้นนะคะ เป็นสายคลัชนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าถืออยากจะถือลักษณะเป็นคลัชก็เป็นสายนี้แทนนะคะ แล้วก็ตัวสายก็สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วย ก็คือจะเป็นลักษณะของหมุดหมุด อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ถอดปรับระดับได้นะคะ ส่วนตัวของกระเป๋านะคะ ตัวแฟลปตัวเปิดปิดนะคะ ตรงด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นมีตรงแม่เหล็กให้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแป๊กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็สายตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของสายช่องเป็นช่องเป็นนูนขึ้นมาเพื่อ เก๋ไก่เวลาจะถือก็คือเอามือสอดใส่แล้วก็ถืออะไรประมาณอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะสะพายอะนะคะ ก็เวลาเปิดก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นช่องที่ใหญ่พอสมควรใหญ่และกว้างพอสมควรนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีตัวแป๊กไว้ให้ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้พื้นที่ในการใช้งานมากกว่านี้เราก็แค่ปลดแป๊กออก นะคะ ก็จะได้ช่อง compartment ที่ใหญ่ ขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น สัญลักษณ์เป็นแบรนด์ของเขานะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องเล็กๆ compartment ให้ใส่อีกทีหนึ่งนะคะ ใส่กงใส่การ์ดอะไรประมาณนี้ ซึ่งซึ่งสำหรับกระเป๋าใบเล็กๆอย่างเงี้ยเราแบบ ช่องใส่ของแบบขนาดนี้โชว์ว่าแบบ <laughs> ใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกที่เห็นในรูปโชว์นึกว่าเขาจะใบเล็กนะคะ แต่ว่าพอมาเห็นตัวจริงแล้วแบบอืมใบใหญ่พอสมควรนะคะ ในเรื่องของการสะพายนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้เนี่ยสะพายได้หลายแบบนะคะ เนื่องจากว่าเขามีสายที่ยาวเนี่ยเราจะสะพายแบบเป็นด้านข้างก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพายเฉียงก็ได้นะคะ หรือว่าจะถอดสายออกนะคะแล้วเปลี่ยนเอาสายสั้นใส่นะคะ แล้วก็สะพายเป็นแบบเอ่อคลาสก็ได้จะถือเป็นแบบคลาสก็ได้ หรือจะไม่ใส่สายเลยแล้วก็ถืออย่างเดียวโดยเอามือสอดใส่ช่องตรงกลางตรงกลางกระเป๋านี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถือได้หลายแบบหลายสไตล์นะคะ มันก็ดูไม่น่าเบื่อนะคะค่ะและนั่นก็คือเป็นในส่วนของกระเป๋านะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันนะคะ ว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยสามารถจุอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวโชว์จะลองแพ็คกระเป๋าหรือว่าจุของใส่ของลงไปในกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูกัน เผื่อว่าทุกคนจะได้เป็นไอเดียด้วยนะคะค่ะและนี่ก็คือกระเป๋าที่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเอาของใส่ในกระเป๋ากันนะคะ ก็สมมติว่าโชจะไปเอ่อเข้าไปใน town ไปช้อปปิ้งก็แล้วกันนะคะ สิ่งของที่โชจะเอาไปก็คือจะเป็นของที่จำเป็นที่จะต้องใช้ติดตัวไปนะคะ สิ่งแรกนะคะก็คือจะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ตัวนี้จะเป็นของเอ่อ Louis Vuitton เอ่อ Amelia Wallet นะคะ ก็จะเป็นใบที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรใหญ่แล้วก็ยาวนะคะ ก็จะใส่เข้าไปในใบนี้ได้ด้วยนะคะ นะคะสิ่งถัดมานะคะก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีแดดนะคะโชก็จะพกแว่นกันแดดติดตัวนะคะ ซึ่งแว่นกันแดดก็จะเป็นแว่นตัวเดิมนะคะ คือจะเป็นของ Ray-Ban นะคะ ก็จะใส่เข้าไปในนี้ได้นะคะ แล้วก็เวลาไปช้อปปิ้งนะคะ โชชอบที่จะ ติดถุงเขาเรียกว่าถุงช้อปปิ้งเนี่ยไปด้วยนะคะ เผื่อว่าจะต้องเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อกับข้าวไปจ่ายตลาดอะไรประมาณนี้ก็จะติดถุงอันนี้เข้าไปด้วยทุกครั้งนะคะ ก็จะใส่เข้าไป นะ ปึ้ง อ่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นกระดาษทิชชู่เปียกเนาะก็พกติดตัวไปด้วยเผื่อว่าอยากจะแบบเช็ดมือล้างมือนะคะก็จะใส่เข้าไป นะคะต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าใส่กุญแจรถนะคะอันนี้จะเป็นกระเป๋าใบใหม่ที่โชเพิ่งได้มาเพราะว่าก่อนหน้านี้โชใช้ของเอ่อ Marc Jacobs นะคะแต่ว่าใบนั้นเนี่ยโดนขโมยนะคะคือหายไปตอนที่ทริปล่าสุดที่ไปเที่ยวเดนมาร์กสวีเดนนะคะก็ไปจอดค้างคืนอยู่ที่สวีเดนนะคะก็ปรากฏว่าโดนขโมยขึ้นรถนะคะก็เอากระเป๋าใบนั้นไปด้วยนะคะก็เลยต้องซื้อใหม่ใบนี้จะเป็นของยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะคะเป็นเวนเกอร์อะไรประมาณนี้แต่ว่าชอบตรงที่ว่าเขาจุของได้เยอะนะคะคือทุกสิ่งอย่างที่โชว์ต้องใช้คือกุญแจรถกุญแจลงรถกุญแจบ้านอะไรประมาณนี้คือจุ รวมอยู่ในหนึ่งหนึ่งสิ่งตรงนี้ได้ก็เลยเออโอเคนะคะก็ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็น โทรศัพท์นะคะก็จะต้องติดตัวนะคะก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส เจ็ด นะคะใช้ตอนนี้ ใส่ลงไปได้ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็น hand cream นะคะก็จะติดตัวไปด้วยนะคะเผื่อว่ามือแห้งก็จะได้แบบทามือเนาะ นะก็ประมาณนี้นะคะของที่จะเอาไปนะคะก็จะเห็นว่าแบบจุได้เยอะมากนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะแล้วก็ปิดเขาเข้าไป นะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็จะเป็นใบที่แบบว่าเล็กกระทัดรัดแต่ว่าก็ก็ใส่ของได้เยอะนะคะถ้าเกิดว่าโชว์เอ่อจะออกไปแบบว่าเข้าทาวไปสัก สองสาม ชั่วโมงไปซื้อของนู่นนี่นั่นนะคะโชว์ก็ไม่ได้แบบต้องการที่จะใช้ใบใหญ่ๆมากๆนะคะก็จะแบบใช้ประมาณใบนี้หรือเวลาที่เราแบบจะไปงานออกงานมันก็ใช้ใบนี้ก็ได้เพราะว่าลักษณะรูปทรงของเขาก็คือเอ่อใช้ถือไปออกงานก็ได้นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะกระเป๋าใบนี้สนนราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ทางร้านเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะจะมีส่วนลดอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะยังไงถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยลองเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ของทางร้านดูกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวโชว์จะลิงก์ Facebook Fanpage ของทางร้านเนี่ยไว้ให้ด้วยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋าใบนี้นะคะก็โชว์ตั้งแต่ที่ใช้มานะคะประมาณ สองสาม ครั้งได้แล้วก็ค่อนข้างชอบนะคะเพราะว่าเขาเป็นกระเป๋าที่แบบ ใบเล็กกระทัดรัดแล้วก็จุของได้เยอะมากๆนะคะก็นั่นแหละค่ะเป็นการรีวิวกระเป๋าเอ่อ The Newbury ของ Elysees ของโชนะคะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขออนุญาตลาไปแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
Now watch me whip, kill it. Watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Can you do Now watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me, ooh. Okay.